เทรนเนอร์สไตล์เกาหลีปาย ณธัชกับการประกวด MisterStar Online 2021 ตัวแทนจังหวัดนครนายก หากพูดถึงเรื่องหุ่นที่ต้องบอกได้เลยว่าหนุ่มคนนี้นั้นหุ่นแซ่บมากๆและเป็นการดูแลร่างกายของตัวเองได้เป็นอย่างดี ปาย ณธัช สุขพงษ์ หนุ่มหล่อหุ่นดีจากเวทีการประกวดสุดเข้มข้น MisterStar Online 2021 ตัวแทนจังหวัดนครนายก หนุ่มปายอายุ 27 ปี น้ำหนัก 73 กิโลกรัม ส่วนสูง 175 เซนติเมตร อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วครับว่าหุ่นของเขานั้นดีมากๆ เพราะเขามีการดูแลสุขภาพที่ดี และยังเป็นเทรนเนอร์ในการสอนเทรนการออกกำลังกายให้หลายคนนั้นได้มีบอดี้และสุขภาพที่ดีอีกด้วย ล่าสุดเขาได้เปิดใจกับเราว่าการเตรียมตัวในการประกวดครั้งนี้คือหมั่นออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อ ควบคุมการรับประทานอาหาร ฝึกทักษะการเดิน การโพสท่าทาง เทคนิคการพูดเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการประกวด รวมถึงตอนนี้ได้มีการฝึกฝนทักษะด้านการขับร้องทั้งเพลงลูกทุ่ง เพลงไทยสากล และเพลงสากล เพื่อลงแข่งขันในรอบการประกวดร้องเพลง ถ้าพูดถึงในเรื่องของความพร้อมนั้น ณ ตอนนี้มีความพร้อมเต็มร้อยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อจะทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของจังหวัดนครนายก ในการเข้าร่วมชิงมงกุฎ Mister Star Thailand Online 2021 อย่างสุดความสามารถ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีการพัฒนาและบอดี้ที่ดี อย่างไรก็ตามสามารถเป็นกำลังใจให้หนุ่มปายเทรนเนอร์หนุ่มหล่อคนนี้ได้ และติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook Mister Star Thailand ได้เลยครับ เจาะเกาะติดทุกข่าวสารในวงการบันเทิงและสังคมได้ที่ Vision News สถานีข่าวของคนทั้งประเทศ